ทุกคนต่างล้อเธอด้วยใบหน้าของเธอ แต่หลังจากนั้น 2 ปีพวกเขาถึงจะต้องช็อก part 2จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าวาเลนตินา ซึ่งเธอชื่นชอบการแต่งหน้าตั้งแต่อายุ 7 ปี แต่แล้วด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเธอเลยทำให้ใบหน้าของเธอนั้นต้องเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ แต่หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ละทิ้งความฝันที่อยากโด่งดังและก็อยากแต่งหน้าเก่งพร้อมกับเธอแต่งหน้าเพื่อปกปิดรอยแผลเป็นตรงนั้นครับ แต่แล้วทุกครั้งที่เธอไปโรงเรียนเธอมักจะถูกเพื่อนล้อจนอยู่มาวันหนึ่งเธอก็ทนไม่ไหวนะครับ จึงตัดสินใจไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่ามันมีทางที่จะทำให้เธอกลับมาสวยเหมือนเดิมได้ แต่ในระหว่างนั้นนะครับก็มีการสอบถามแล้วก็ซักประวัติ พร้อมกับคุยเป้าหมายที่แท้จริงของเธอ แต่มันมีอยู่ประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอต้องกลับมาฉุกคิดครับ คุณหมอได้ถามว่าการเปลี่ยนแปลงใบหน้านี้ได้รักษาปมในใจของเธอได้จริงหรอ เธอเลยได้ฉุกคิดว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด เธอเลยตัดสินใจที่จะไม่เข้าทำการรักษาครับ แต่พร้อมที่จะยืนหยัดด้วยลักษณะที่เป็นจุดเด่นของเธอ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและสุดท้ายเธอก็มีชื่อเสียงโด่งดังเลยครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับและถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ